คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์กันอีกครั้งครับในวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 ครับวันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลนะครับอัดแน่นตั้งแต่รอบเย็นเป็นต้นไปจนกันไปถึงช่วงเช้ากันเลยครับเพราะว่ารอบเย็นนะครับจะมีฟุตบอลถ้วยของเจลีกนะครับลงทำการแข่งขันนะครับเกือบ 20 คู่ครับส่วนรอบดึกครับจะเป็นฟุตบอลลีกรองยุโรปแล้วก็มีโปรแกรมที่น่าสนใจอย่างคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้เราได้ติดตามครับส่วนรอบเช้าครับเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาและโซนอเมริกาใต้ครับมีลงทำการแข่งขันเกือบ 20 คู่กันเช่นกันครับเดี๋ยววันนี้ครับจัด 3 ตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์กันเช่นเคยครับก่อนอื่นเลยเรามาดูผลงานเมื่อวานครับผลงานเมื่อวานนี้ครับฮาร์ทของเรานะครับในลีกสกอตแลนด์ครับก็ไม่สร้างความผิดหวังให้กับ FC ของแจ็คบอลครับก็สามารถเอาชนะได้ไปถึง 4-0 ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเรียกได้ว่าโหโคตรน่าเสียดายครับไวกิ้งนะครับอุตส่าห์ยันเสมอได้จนถึงนาทีที่ 90 แล้วครับสุดท้ายครับมาพลาดท่าปราชัยในนาทีสุดท้ายนะครับแพ้ไป 1-0 ก็หารไปนะครับก็เมื่อวานนี้ก็มา 1 หาร 1 ไม่มีแพ้อีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ครับจัดหนัก 3 ทีมกันเช่นเคยก่อนอื่นอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับและใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่า 3 ตัวหน้าช่องของแจ็คบอลทูเดย์ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น VP โครงการของแจ็คบอลทูเดย์หรือลุยตลาดสดไปกับแจ็คบอลทูเดย์ก็สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์กันได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับ @ft19 ครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาดูฟุตบอลรอบดึกในลีกสกอตแลนด์กันก่อนครับเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับซึ่งจะแข่งในเวลา 01:45 เป็นคู่ระหว่างคิมานอกเจอกับลิฟวิงตันครับซึ่งคิมานอกครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกสกอตแลนด์สูงสุดถึงแม้ว่าอันดับตารางคะแนนจะไม่ค่อยดีในฤดูกาลที่แล้วครับเพราะว่าจบอันดับ 10 ของตารางส่วนลิฟวิงตันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีนะครับจบอันดับ 2 ของตารางซึ่งผมว่าผลงานแบบนี้นะครับทีมที่อยู่ในลีกสกอตแลนด์ไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่ซึ่งเจ้าบ้านวันนี้อย่างคิมานอฟครับแบกน้ำหนักมาที่ปอปอซึ่งผมมองว่าคุณภาพทีมนะครับไม่ได้แตกต่างกันแต่ได้เปรียบตรงเล่นในบ้านและทีมที่อยู่ในลีกสูงสุดผมเชื่อว่าวันนี้นะครับคิมานอฟนะครับจะสามารถเอาตัวรอดจากลิฟวิงตันได้นะครับสามารถเอาชนะได้และก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโอกาสแพ้ผมจะบอกว่าน้อยเหลือเกินครับอยู่คิมานอกปิดประตูแพ้กันได้เลยถึงจะแย่นะครับฟอร์มจะแย่แค่ไหนผมมองว่ามีโอกาสแค่หลุดเสมอโอกาสแค่หูหายเท่านั้นครับเลือกเชียร์เป็นเจ้าบ้านอย่างคิมานอกกันได้เลยครับส่วนฟุตบอลรอบเช้าเอาเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาครับเป็นคู่ระหว่างฟิลาเดลเฟียนยูเนียนครับเจอกับมอนที่ครับคู่นี้ต้องบอกว่าโอ้โหเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มดีเหลือเกินครับนำเป็นจ่าฝูงของลีกอเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาส่วนทีมเยือนมอนทรีออนครับต้องบอกโอ้โหฟอร์มเนี่ยห่วยแตกเหลือเกินครับหลังบ๊วยของตารางครับเรียกได้ว่าเจอกับทีมไหนครับมีแต่แพ้กับแพ้แล้ววันนี้ครับฟิลาเดลเฟียนยูเนียนครับแบกน้ำหนักมาแค่ 1กำแพงเท่านั้น ซึ่งผมมองว่าโอ้โหแบกแบบนี้นะครับ1เม็ดนะครับยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับลุ้นว่าประตูที่2นะครับจะมาตอนไหนเท่านั้นเองครับถ้าประตูแรกมาไวก็เตรียมนับ 1 เตรียมนับ 2 เตรียมนับ 3 ไปกับฟิลาเดลเฟียนยูเนียนกันได้เลยครับคู่นี้สดใสเหลือเกินครับเลือกเชียร์ไปที่ฟิลาเดลเฟียนยูเนียนฟอร์มกำลังแรงๆแบบนี้ยังไงมอนทรีออลก็ฉุดไม่อยู่อย่างแน่นอนครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ที่เรียกว่าศึกดาร์บี้แมตช์เลยครับ FC ซิตี้เจอกับอินเตอร์ไมอามี่ฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่าเจ้าบ้าน FC ซิตี้นะครับฟอร์มเนี่ยร้อนแรงเหลือเกินครับช่วงต้นฤดูกาลครับล้างเป็นอยู่จ่าฝูงเลยนะครับถึงแม้ว่าพักหลังเนี่ยฟอร์มจะตกไปหน่อยนะครับแต่ก็ยังถือว่าทำผลงานได้ดีอยู่ส่วนอินเตอร์ไมอามี่ครับช่วงต้นฤดูกาลครับโอ้โหฟอร์มย่ำแย่มากครับแต่ตอนนี้ครับชัยชนะของเขาครับเรียกว่าชนะติดต่อกัน 4 นัดแล้วเมสซี่กำลังฟอร์มร้อนแรงวันนี้เปิดมาเสมอไหนเสมอกันต้องเรียกว่าฟุตบอล3หน้าครับโอกาสแพ้ชนะเสมอดีทั้งคู่แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ FC ซิตี้ครับจะสามารถหยุดความร้อนแรงของอินเตอร์ไมอามี่เอาไว้ได้ครับเลือกเชียร์ไปที่ FC ซิตี้ครับเปิดบ้านวันนี้เสมอไหนเสมอกันไม่มีแพ้อย่างแน่นอนครับ3ทีมที่น่าเชียร์วันนี้ครับเราจะไปกันที่คิมานอกฟิลาเดลเฟียนยูเนียนและ FC ซิตี้จะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่า 3 ตัวชัวร์หน้าช่องครับก็กดได้เลยครับลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลเดย์และก็ add ไลน์ FT19 จะสุดประทับใจมากกว่า 3 ตัวชัวร์กันแน่นอนให้ทุกระบบจบที่แจ็คมาบอลบอลทูเดย์ไลฟ์